ข้าบอกความจริงท่าน คนที่ไม่ได้เข้าคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าทางอื่นก็เป็นขโมยและเป็นโจร ส่วนคนที่เข้าทางประตูผู้นั้นคือคนเลี้ยงแกะ ยามเปิดประตูให้กับเขาผู้นั้นและแกะฟังเสียงเขาเมื่อเขาเรียกแกะตามชื่อและนำแกะออกไป เมื่อทั้งหมดออกมาเขาเดินนำแกะตามเขาไปเพราะรู้จักเสียงเขา มันจะไม่ตามคนอื่น ทั้งจะวิ่งหนีเขาผู้นั้นอีกด้วย เพราะพวกมันไม่รู้จักเสียงเขา
พระเยซูทรงใช้โวหารเปรียบเทียบแต่พวกเขาไม่เข้าใจความหมายนั้นพระเยซูจึงตรัสอีก
ข้าบอกความจริงท่านข้าเป็นประตูสำหรับแกะ ผู้ที่มาก่อนหน้าข้าเป็นขโมยและโจรแต่แกะไม่ฟังพวกเขา ข้าเป็นประตู ผู้ใดเข้ามาทางข้าจะรอด เขาจะเข้าออกและพบทุ่งหญ้าพวกขโมยนั้นมาเพียงเพื่อลักฆ่าและทำลาย ข้ามาเพื่อให้ท่านได้มีชีวิต ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี ที่ยอมพลีชีพเพื่อฝูงแกะ ส่วนคนรับจ้าง ไม่ใช่คนเลี้ยงซึ่งเป็นเจ้าของแกะ เมื่อเห็นหมาป่าเข้ามา เขาทิ้งฝูงแกะและหนีไปแล้วหมาป่าเข้าทำร้ายแกะทำให้แตกฝูง คนนั้นหนีเพราะเขาเป็นเพียงแค่คนรับจ้าง และไม่ได้ห่วงแกะเลย ข้าเป็นคนเลี้ยงที่ดีเพราะข้ารู้ตัวเองพระบิดาทรงรู้จักข้า เช่นเดียวกับที่ข้ารู้ในแกะ และแกะรู้ในข้า และข้ายอมตายเพื่อมัน ข้ามีแกะอื่นที่เป็นของข้าที่ไม่อยู่ในคอกนี้ ที่ข้าต้องพามา และพวกมันจะฟังเสียงข้า และจะรวมเป็นฝูงเดียวมีคนเลี้ยงคนเดียว ที่พระบิดาทรงรักข้าเพราะข้ายอมพลีชีพตนเพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครชิงชีวิตไปจากข้าได้ แต่ข้าพลีชีพโดยสมัครใจ ข้ามีสิทธิ์สละไป และมีสิทธิ์ที่จะรับคืนมา
ไม่จริงอะ
ข้าได้รับคำบัญชานี้จากพระบิดาข้า
ฮะ
พระดำรัสทำให้ชาวยิวแตกแยกกันอีกครั้ง
ท่านเชื่อเขาเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะข้าไม่เชื่อหรอกนะ
เขาถูกผีสิง
เขาคลุ้มคลั่ง
ไปฟังเขาทำไม
เขาบ้าไปแล้ว
คนถูกผีสิงพูดแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
คนถูกผีสิงทำให้คนตาบอดมองเห็นได้ยังไงกัน
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
ถึงช่วงหน้าหนาวและมีเทศกาลฉลองพระวิหารซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูทรงดำเนินอยู่ที่เฉลียงของโซโลมอนในพระวิหารและฝูงชนมาห้อมล้อมพระองค์
ท่านจะให้เราข้องใจอยู่นานเท่าใด บอกความจริงเราตรงๆท่านเป็นพระคริสต์หรือไม่
ข้าบอกไปแล้วแต่พวกท่านไม่ยอมเชื่อ การอัศจรรย์ที่ข้าทำในพระนามของพระบิดาได้ยืนยันแล้ว ที่พวกท่านไม่เชื่อ เพราะท่านไม่ใช่แกะข้า แกะของข้าฟังเสียงข้า ข้ารู้จักเขาและเขาตามข้า ข้าให้ชีวิตนิรันดร์และพวกเขาจะไม่ตาย ไม่มีผู้ใดชิงแกะได้จากข้า พระบิดาผู้ประทานแกะให้ทรงยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด และไม่มีใครแย่งชิงแกะจากพระบิดาได้ ข้ากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียว
และอีกครั้งที่พวกยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์
ข้าสำแดงสิ่งดีมากมายให้ท่านเห็นซึ่งพระบิดาทรงสั่งให้ข้าทำ ท่านหยิบก้อนหินจะขว้างข้าทำไม
ที่พวกเราจะขว้างหินใส่ท่านน่ะไม่ใช่เพราะสิ่งดี แต่เพราะท่านหมิ่นพระเจ้า ท่านเป็นมนุษย์แต่อ้างตัวเป็นพระเจ้า
มีเขียนไว้ในบทบัญญัตินี่ พระเจ้าตรัสว่าท่านคือพระเจ้า และเรารู้ดีว่าพระคัมภีร์ถูกต้องเสมอ และพระเจ้าเรียกพวกเขาว่าเทพเจ้า คนเหล่านั้นที่รับฟังคำสอนพระองค์ และตัวข้าที่พระบิดาเลือกข้าส่งข้ามาในโลกนี้ ท่านหาว่าข้าหมิ่นพระเจ้าได้อย่างไร เมื่อข้าบอกข้าเป็นบุตรของพระเจ้า เช่นนั้นจงอย่าเชื่อข้าถ้าหากข้าไม่ได้ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาจริงแต่ถ้าข้าทำจริง แม้ว่าท่านไม่เชื่อข้า อย่างน้อยก็เชื่อสิ่งที่ข้าทำ เพื่อที่ท่านจะได้รู้ และเข้าใจถ่องแท้ ว่าพระบิดาทรงอยู่ในข้า และข้าอยู่ในพระบิดา
หมิ่นพระเจ้า ไปไปให้พ้น
อีกครั้งที่พวกเขาจะจับพระองค์ แต่รอดพ้นเงื้อมมือไปได้ จากนั้นพระเยซูทรงข้ามแม่น้ำจอร์แดนกลับไปยังที่ซึ่งยอห์นเคยให้บัพติศมา พระองค์อยู่ที่นั่น คนมากมายมาหาพระองค์ ถึงยอห์นไม่เคยแสดงปาฏิหาริย์พวกเขากล่าว แต่ทุกอย่างที่ยอห์นบอกเรื่องพระองค์นั้นจริงหมด และมีหลายคนที่นั่น เชื่อในพระองค์